วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา กรมประมงขอนแก่นได้จัดกิจกรรมโครงการปล่อยกุ้งก้ามกรามลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ หนุนเพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำ สร้างแหล่งอาหาร รายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีนายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง เป็นประธานเปิดโครงการเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จำนวน หนึ่ง ล้านตัว หนุนฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำเศรษฐกิจให้เป็นแหล่งอาหารชุมชนที่มั่นคง เพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นการฟื้นฟูผลผลิตและสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชน โดยมีการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงให้กับชุมชน นำมาซึ่งรายได้และโอกาสในการดำรงชีพให้กับประชาชน มีอาศัยอยู่รอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์และพื้นที่ใกล้เคียง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมประกอบด้วย การแสดงสินค้าประมง สินค้าแปรรูปสัตว์น้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ นิทรรศการให้ความรู้ด้านการเพาะและอนุบาลกุ้งก้ามกรามของกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด กิจกรรมแสดงผลงานวาดภาพของนักเรียนในหัวข้อ ในน้ำมีปลาและมนต์เสน่ห์ใต้ท้องน้ำ กิจกรรมแสดงกุ้งก้ามกรามที่ได้รับรางวัลจากการประกวดกุ้งก้ามกรามขนาดใหญ่ในเขื่อนอุบลรัตน์ การสาธิตการประกอบอาหารจากกุ้งก้ามกราม ต้มยำกุ้ง โดยอธิบดีกรมประมง พร้อมเปิดกิจกรรมแข่งขัน ประกอบอาหารด้วยวัตถุดิบกุ้งก้ามกรามเขื่อนอุบลรัตน์ และมอบประกาศนียบัตรและของรางวัลแก่ผู้ชนะในกิจกรรมของโครงการดังกล่าว โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ครับสำหรับกิจกรรมในการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าทุกที่ที่กรมประมงได้ดำเนินการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงอย่างเช่นกุ้งก้ามกรามหรือว่าสัตว์น้ำที่อาจจะเป็นสัตว์น้ำพื้นถิ่นที่นิยมบริโภคเนี่ยผมก็ถือว่า มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะเป็นแหล่งอาหาร นะครับอันนี้เป็นประการสำคัญคือเราต้องการจะเพิ่มผลผลิต แหล่งอาหารในในพื้นที่นะครับให้สำหรับพี่น้องประชาชน อันที่สองก็คือเพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่อาจจะ ใกล้เคียงหรือว่า เกือบจะสูญหายไปนะครับเราก็มีการเพิ่มผลผลิตเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อจะช่วยทำให้สถานการณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับแต่ว่า ในระยะหลังนะครับกรมประมงก็จะเน้นในเรื่องของการเชิงเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะครับเพื่อบรรเทา ให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับในกรณีที่ยังประกอบอาชีพยังไม่เป็นปกตินะครับการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ ตรงที่สุดและก็ถึงประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนได้ได้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะ ได้บริโภคสัตว์น้ำที่ราคาไม่แพงนะครับในสถานการณ์เศรษฐกิจขณะนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับ ผู้ที่ประกอบอาชีพก็สามารถที่มีรายได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับยังอ่างเก็บน้ำต่างๆทั่วประเทศเราทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในทุกอ่างเก็บน้ำที่ที่ไม่ว่าจะเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือการไฟฟ้าหรือของกรมชลประทานนะครับเราก็มีการเพิ่มบริษัทน้ำอยู่เป็นระยะและก็เป็นประจำนะครับแต่ที่เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยที่ที่มาในวันนี้นะครับเนื่องจากว่า ผลผลิตสัตว์น้ำที่กรมประมงได้ดำเนินการไปเนี่ยมีผลตอบแทนเป็นรูปธรรมได้ค่อนข้างสูงนะครับอีกประการหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนสามารถที่จะ มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรได้ค่อนข้างดีนะครับมีชุมชนที่ช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็ก็ถือว่าเห็นเป็นรูปธรรมนะครับแต่อ่างเก็บน้ำอื่นอาจจะกว้างมากเราไม่สามารถที่จะเก็บรวบรวมผลผลิตได้อย่างชัดเจนเหมือนที่นี่นะครับก็แต่ถึงไงก็ตามเราก็มี แนวทางมีกิจกรรมหรือมีโครงการที่จะทำอย่างต่อเนื่องทุกแหล่งน้ำหรือทุกอ่างเก็บน้ำอยู่แล้วครับ